นี่น้องมันนี่ ที่จะมาทดลองงานเป็นผู้ช่วยจินไง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ทำไมคอมค้างอ่ะ ไม่ได้นะ คอมเป็นไรไม่รู้ค่ะพี่จิน หายไปไหนวะ ไฟล์หายหมดเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่เอ๋ อ๋อ เอ๊ะ หายไปไหนอะ
อ๋อ พี่ทำลายให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
หนูคงไม่ได้ทำงานกับพี่ต่อแล้วใช่ไหมคะ
จริง ๆ มันก็ ยังมีโอกาสนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ